JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีครับตอนบ่ายเนาะ ก็เจอกันสุขศึกษานะครับ เดี๋ยวจะอธิบาย ให้ฟัง นะครับ เดี๋ยวค่อยทำงาน หน่วยที่ 12 หน่วยนี้นะครับ หน้าที่เท่าไหร่ใครจะเปิดตามได้ หน้าที่
หนังสือและแบบฝึกหัดครับ
หนังสือครับหน่วยที่ 12 นะครับ ฉลากอาหารและก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพนี่อันนี้กำลังเข้าสู่วัยรุ่นหน่วยนี้นะครับเราต้องสามารถบอกได้ว่า ผลิตภัณฑ์หรือว่าฉลากอาหารเนี่ยอันไหนน่าเชื่อถือหรือว่าอันไหน ไม่น่าเชื่อถือนะครับหน่วยนี้เราต้องบอกได้ว่า หลักในการอ่านข้อมูล นะครับหรือว่าฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือว่าฉลากอาหารเนี่ยหรือว่าเครื่องหมายต่างๆเราต้องบอกได้นะครับ ก่อนอื่นมาดูผลิตภัณฑ์สุขภาพที่พบใน ชีวิตประจำวันของเราบ้างว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เราเจอในชีวิตประจำวันของเราก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเสริมทางด้านของความงามนะครับ หรือว่าเราต้องมีความรู้ในการซื้อที่ถูกต้องบางทีเขามาขายหรือเขามาโฆษณาให้เราเนี่ย ให้เราสนใจทั้งที่ผลิตภัณฑ์ของเขาอาจจะไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีคุณภาพเหมือนกับที่โฆษณาก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูนะต้องอ่านและต้องศึกษาให้ได้นะครับเพื่อให้เรามีสุขภาพดีและเกิดความปลอดภัย นะครับหลังที่เราใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ก็อย่างเช่นเครื่องสำอางนี่กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีเครื่องสำอาง บางคนก็ติดตามเพจติดตาม โซเชียลนะครับก็จะรู้ว่าอันไหนที่ เราจะนำมาใช้แต่เราต้องดูว่ามันมีอย.มี ที่เขาแนะนำหรือว่าที่เขารับรองหรือเปล่าอย่างเช่นประเภทนี้เครื่องสำอางนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรบ้างครับเนี่ยมีลิปสติกมีหมดนะครับเนี่ยแป้งพับ นะครับมีจุดประสงค์เพื่อใช้ในความสวยงามของร่างกายเราแต่เครื่องสำอางเหล่านี้นะครับก็ก่อให้เกิดอันตรายเช่นกันถ้าเราศึกษาไม่ดีนะครับ แหล่งที่ผลิตมันโอเคกับ ผลผลิตผู้บริโภคหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเราได้ถ้าเราเลือกใช้ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อแรกเลย หลักการเลือกใช้เครื่องสำอางนะครับ เราต้อง เลือกเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราอาจจะใช้ในลักษณะของแป้งฝุ่นสำหรับเด็กนะครับ ทาหน้าหรือว่าทาตัวเพื่อป้องกันการอับชื้น แค่นี้ก็ดูน่ารักสมวัยเราแล้วนะครับ ใช้ลิปมัน นะครับ หรือว่าขี้ผึ้งทาปากในฤดูหนาว เราไม่ควรที่จะใช้เครื่องสำอางที่เป็นของผู้ใหญ่ อาจทำให้เราแพ้ได้ หรือบางคน ก็คือเห็นผู้ใหญ่ใช้และใช้ตามนะครับ อาจจะทำให้เรา หน้าเราแก่ก่อนวัยอันควรก็ได้นะครับ อันนี้คือโทษของเขา ถ้าเราใช้แล้วมันไม่ถูกลักษณะนะครับ ต่อไป เราต้องอ่านผลิตภัณฑ์ทุกครั้งก่อนซื้อนะครับ และต้องดูรายละเอียดดังนี้ อย่างเช่นจำลองสถานการณ์รูปภาพนี้ขึ้นมาเป็นโลชั่นนะครับ หรือว่าครีมอย่างหนึ่ง เราต้องรู้ 9 อย่างด้วยกันนะครับ
ครูครับทำไมมันหมดอายุเร็วจังครับ
ต้องดู เพื่อนว่าทำไมมันหมดอายุเร็วจัง มันก็มีระยะเวลาของมันนะครับ คืออย่างเช่นแบรนด์ที่มันดังๆ เขาก็จะทำเหมือนเป็นคอลเลกชันนะครับ ก็คือทำ เร่ง ออกมาขาย 1,000 2,000 อย่างเงี้ย รีบขายรีบหมดรีบออกคอลเลกชันใหม่มาเรื่อยๆ มันเป็น เหมือนเป็นการตลาดของเขานะครับ ถ้าเกิดยี่ห้อดังๆเนี่ย ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งนี่โอ้โห กำไรเขาก็ไม่มี นะครับ พอเขาออกมาทับๆๆกันเรื่อยๆ ราคามันก็จะลดลง และ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเราต้องดูนะครับ ส่วนประกอบ 9 อย่างด้วยกัน ชื่อก่อน ผลิตภัณฑ์น่าเชื่อถือไหม นะครับ 2 ชื่อและที่ตั้งของเขาผลิตที่ไหน 3 วันเดือนปีที่ผลิต 4 มันหมดอายุวันไหนนะครับ 5 วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์นี้มันใช้ยังไง ใช้ก่อนอาบน้ำหลังอาบน้ำใช้เช้ากลางวันเย็นหรือยังไง แล้วก็ดูสรรพคุณใช้ไปแล้วมันเกิดผลยังไง ทำให้ผิวขาวขึ้นหรือเปล่า ช่วยลด รอยจุดด่างดำไหมนะครับ 7 นะครับ ก็ต้องดู ในเรื่องของปริมาณด้วย ไม่ใช่ว่า 500 เนี่ยโหปริมาณไม่ถึง 50 มิลลิลิตรเนี่ยโหเราก็ไม่คุ้มนะครับ เราต้องดูด้วย 8 ดูส่วนประกอบด้วยมันมีอะไรบ้างนะครับ และ 9 คำเตือนในการใช้นะครับ ต้องดูว่าเราใช้ได้ไหม อันนี้สำคัญนะครับ เผื่อเขาใช้กับวัยอายุเท่าไหร่ เขาก็จะระบุไว้หมดเลยนะครับ เราต้องทราบ นะครับ อันนี้เบื้องต้นเลยต้องรู้ไม่ใช่แบบ เห็นโฆษณาแล้วซื้ออย่างเดียวไม่ได้ อันนี้คือ 9 อย่างที่กล่าวมานะครับ 3 นะครับ หลักการเลือกใช้เครื่องสำอางนะครับ เราต้องอ่านวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดก่อนซื้อหรือว่าก่อนใช้นะครับ เพื่อให้ได้ ผลิตภัณฑ์ได้ถูกต้อง การปฏิบัติตนในการเลือกใช้เครื่องสำอางอย่างถูกต้องช่วยให้เราปลอดภัย และ ที่สำคัญนะครับ เราก็ได้คุณภาพของเครื่องสำอางนั้นด้วยเนาะ เวลาเราจะใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้องดูราคาดูหลายๆอย่างนะครับ น่าเชื่อถือไหม ต่อไปมาดู การอ่านบ้าง เมื่อกี้ซื้อนะครับ ทีนี้มาดูการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์บ้าง ต้องดูชื่อผลิตภัณฑ์ ว่า วัตถุประสงค์ใดนะครับ ให้ประโยชน์ต่อร่างกายเรา แล้วก็อ่านวิธีการใช้นะครับ เขาใช้ยังไง ดูวันเดือนปีที่ผลิต และก็ เดือนปีที่หมดอายุ อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ บางทีเขาลดราคาของที่แบบมันดังๆเป็นแบรนด์นะครับ เขาบอกว่าลด 80% อย่างเช่นมันผลิต วันที่ 10 มกราคม 64 แล้วมันก็จะหมดในวัน ที่ 11 มกราคม 65 เหลืออีกวัน 2 วันเนี่ยมันจะหมด มันก็ลดราคาเพื่อให้เรา ถ้าคนไหนไปดูไม่ดูวันเดือนปีนะครับ ที่มันผลิต แล้วก็วันที่หมดอายุก็อุ้ยของดีมียี่ห้อ ลดราคาไปเหมามา เอามา 4-5 กล่องเป็นพัน จากปกติจ่าย 5,000 ทีนี้มันลดราคา 50-60% จ่ายไม่ถึงพัน บางคนก็ซื้อมา พอซื้อมาปุ๊บใช้ไม่ทันมันหมดอายุ มันก็ประสิทธิภาพนะครับ มันก็จะไม่ค่อยได้ตอบโจทย์ เห็นไหม เราก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดี ไม่ว่าจะเป็นอาหารก็เหมือนกันนะครับ ที่ลดราคาเราต้องดูวันหมดอายุอย่างเดียว จำไว้เลยนะครับ ไอ้ที่มันติดลดอะไร 80% ต้องดูวันหมดอายุ
ครูไปเปิดหน้าไหนเหรอครับ
อันนี้มันอยู่หน่วยที่ 12 ครับ ต้องดูหน่วยที่ 12 ตามไม่ทันเพราะครูไปถึงนี่แล้ว
หน้า 170ครับหน้า171ครับ
แล้วก็ดูที่ผลิตด้วยมันน่าเชื่อถือไหมผู้จัดจำหน่ายนะครับ ว่าใครเป็นคนนำเข้ามาจากแหล่งไหนดูปริมาณนะครับ ตัง 500 มันต้องได้ กี่ มิลลิลิตรนะครับ ถึงจะคุ้มกับราคาตังของเราด้วย นี่เพื่อสุขภาพก็เป็นครีมอาบน้ำมีสบู่มีอะไรบ้างครับเนี่ยวัสลีนเหรอหรืออะไรเนี่ย ก็ของดูแลร่างกายเรานะครับ เราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ต้องบางคนสำอางมากโอ้โหต้องบำรุงผิวต้องทาโคโลนโลชั่นโอ้โหกว่าจะออกจากบ้านได้ฉีดปัดผมฉีดน้ำหอม เห็นไหมครับ อันนี้มันก็ถือว่า เหมือนที่เขาบอกว่าอะไรนะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะแต่เราต้องแต่งให้มันพอดีพองามถ้าแต่งมากไปเป็นไง มันก็จะดูแบบไม่สวยงามเนาะเราต้องดูวัยเรา ทาแป้งให้มันดู โอเคนิดนึงก็สวยน่ารักแล้วนะครับวัยนี้ วัยรุ่นก็จะอีก step หนึ่งนะครับมันก็จะเป็นวัยเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหารนะครับหมายถึงแสดงข้อมูลทางโภชนาการอาหารนะครับซึ่งเราจะได้รับสารอาหารที่อยู่ในอาหารนั้น นะครับตามที่เราต้องการ อันนี้ก็สำคัญเช่นกัน อาหารที่รับการตรวจจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็คืออย.นะครับ ตัวย่อและก็ต้องมีตาอย.บนฉลากอาหารแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับอาหาร ดังนี้นะครับ มี 9 อย่างเช่นกัน เมื่อกี้เป็นเครื่องสำอางนะครับ นี่เป็นอาหารแล้วนะ มีชื่อ มีที่ตั้ง ปริมาณ ส่วนประกอบ วิธีใช้ คำแนะนำ วันเดือนปีที่ผลิต วันหมดอายุ และก็เครื่องหมายอย.นะครับ อันนี้เราต้องดูให้ดีนะ บางคนไปซื้ออาหารแบบ รู้ว่าอยากกิน รู้ว่าแบบดูแล้วเห็นโฆษณามา แต่เราไม่ได้ดูวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ ไอ้ที่ลดราคาเนี่ย บางคนแบบซื้อมาเยอะ แล้วอีก 2-3 วันมันหมดอายุเราก็ไม่กล้าทานแล้ว หรือบางคนก็เสียดายก็ทานเข้าไปก็เป็นไงอันตรายต่อร่างกายเรานะครับ เอ้มาดูนี่ โกโก้ทันไหมครับเนี่ย มีใครทานไหมเนี่ยยี่ห้อนี้ทันไหม มี 9 อย่างด้วยกันเห็นไหมครับ
ไม่ทัน
ขนมซองหนึ่งหรือ ผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับ เห็นไหมมีชื่อมีวิธีใช้รับประทานเขาก็จะเขียนมาบอกระบุบอกหมดนะครับ นี่ ต้องดูให้ดีอาหารสำเร็จรูปนะครับ ต้องดูวันเดือนปีที่มันผลิตให้ดี เนาะ สรุปเรื่องนี้ นะครับ เราต้องมีทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลบนฉลากอาหารและก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพ พร้อมทั้งมีทักษะในการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างถูกต้อง ก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี ถ้าคุณกินอาหารที่มีประโยชน์ หมู่ที่ 1 โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน แร่ธาตุ ไขมัน ครบ 5 หมู่ ลาโควิดก็ไม่กล้าเข้ามาแล้ว เพราะว่าเรามีภูมิต้านทานตั้ง 5 ขั้น 5 หมู่นะครับ เนาะก็เหมือนผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เนี่ย บางคน ใช้ไปอาจจะมีสิวขึ้น ใช้ไปแล้วผื่นขึ้นแพ้แบบรักษายังไงไม่หายนะครับ มันก็เกิดจากการที่เราวิเคราะห์ข้อมูลก่อนนะครับ ว่ามันน่าเชื่อถือไหม บางทีราคาอาจจะสูงแต่ประสิทธิภาพมันได้เราก็ควรที่จะเสี่ยง บางคนราคาถูกแบบเอามาใช้ปุ๊บหน้าพังหมด นะครับ เหมือนเขาศัลยกรรม เราก็ต้องหาที่ที่มันมีอย.รองรับนะครับ ผ่านมาตรฐานเขามีที่มาที่ไป ถ้าเราไปร้านถูกๆศัลยกรรมเนี่ย พอยัดซิลิโคนเข้าไปไม่ถึงปีเป็นไงครับ จมูกก็ เบี้ยว จมูกเน่า เห็นไหมที่ออกข่าว อันนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ได้แยกแยะเป็นมันก็ปลอดภัย ถ้าเราแบบเชื่อคนง่ายหรือเข้ามาเนี่ย โฆษณาขายเอาดิ3ชิ้น50 บาทเนี่ยโหยี่ห้อแบรนด์ดังเรารู้ปุ๊บ เราต้องนึกก่อนเฮ้ยทำไมมันจะถูกแบบโดยปริยาย มันอาจจะหมดอายุแล้วหรือเปล่า มันอาจจะ โรงงานอาจจะเจ๊งแล้วหรือเปล่าเขาถึงมาลดอะไรเราต้องดูที่มาก่อน นะครับ หรือบางทีเขาอาจจะลดจัดโปรโมชั่นก็มี เราต้องมองทั้งลบและบวกนะครับ ถ้าเรามองลบอย่างเดียวก็ไม่ได้อีก จะบวกอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะให้จด โครงสร้างนี้ลงไป ข้อที่3เนี่ยครับไม่เขียนข้อ3เราเขียนแค่ว่า ประโยชน์ของการอ่านฉลากยา มีอยู่6ข้อด้วยกันอันนี้ให้จดลงไป นะครับอันนี้ได้กับตัวเราเน้นๆเลย6ข้อนี้ เดี๋ยวขึ้นวันที่ให้นะครับวันนี้วันจันทร์ เอา6ข้อพอ จันทร์ที่10เดือนมกราคม ประโยชน์นะครับมีอยู่6ข้อด้วยกัน6ข้อนี้นะครับก็สำคัญ ทำให้เราทราบถึงส่วนประกอบของอาหารประโยชน์นะครับแล้วก็รู้จักวิธีการรับประทานอาหาร รู้คำเตือนเพื่อใช้ในการ ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างปลอดภัยรู้จักวิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้องนะครับรู้วันเดือนปีที่ผลิตและก็รู้ชื่อ ที่อยู่ที่ตั้งของผู้ผลิตนะครับทำให้เสร็จแล้วปล่อยเลยเหลือเวลาอีก ประมาณกี่นาที เหลือเกือบ 10-20 นาทีนะครับ เนาะทำให้เสร็จ อาจจะตกแต่งได้นะครับทำแนวนอนได้ตกแต่งให้สวยงาม จันทร์หน้าคงจะเจอกันในรูปแบบ ออนไซต์ใช่ไหมที่โรงเรียนเนาะ ก็รอสถานการณ์ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มาลุ้นกันอีกทีนึง นะครับมาลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกัน ทำให้เสร็จทำให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้วปล่อยเลย
JSV JSV on a colorful day.